สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมีอะไรที่แบบง่ายๆตามเคยนะคะ จุ๋มศรีจะมาทำซุปมะเขือค่ะ ซุปมะเขือ เนี่ยค่ะ มะเขือกับถั่วแปบนะคะ คือเราเอาไปต้มก่อนนะคะเนี่ย จุ๋มศรีจะเอาไปต้มก่อนแล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าทำยังไง เนี่ยค่ะ หน้าตาทำเสร็จจะน่ารับประทานขนาดไหน ขนาดนี้เลยค่ะ เนี่ยทำอย่างนี้นะคะ เนี่ยสวยงามน่ากินค่ะ เรามาดูนะคะว่าทำยังไง ทำเสร็จเราจะใส่ปลากระป๋องนะคะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวนึ่งรอสุกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะมะเขือแล้วก็ถั่วแปบนะคะ หรือจุ๋มใส่มะเขือลายแล้วก็มะเขือเทศด้วยนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศมันจะทำให้เปรี้ยวนะคะ จุ๋มเอาถั่วแปบนะคะ แล้วก็มะเขือมาต้มค่ะ มาต้มให้สุกก่อนนะคะ อันดับแรกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักเครื่องเคียงเขานะคะ มีต้นหอมสะระแหน่แล้วก็ผักแพรวนะคะ เหมือนในรูปเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยจุ๋มศรีหั่นนะคะ หั่นถั่วแปบให้เป็นชิ้นพอคำแล้วเอาไปต้มพร้อมกับมะเขือนะคะ ส่วนมะเขือเทศนะจุ๋มเอาไปเผานะคะ ก็คือจุ๋มใช้เตาอบนะคะ เสร็จแล้วค่ะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะมะเขือเทศสุกแล้ว ถั่วแปบก็สุกแล้วจ้า แบบเอาแบบสุกๆหน่อยนะคะ เพื่อว่าเวลาเราโขลกเขาจะได้ละเอียดละเอียดนะคะพยายามอย่าเอาน้ำมันลงนะคะ เพราะว่าใต้ฐานเนี่ยค่ะมันมีน้ำอยู่เนาะ จุ๋มศรีก็พยายามตะแคงเอาไม่ให้น้ำมันลงไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ ไม่เยอะนะคะ ใส่ไปพอให้ประมาณว่าประมาณครึ่งครกค่ะ จุ๋มทำแค่ประมาณครึ่งครกเองนะคะ ก็คือทำไม่เยอะค่ะ พยายามอย่าใช้มือหนักนะคะ พยายามเคลี่ยหรือว่าใช้สากเน้นลงไปข้างล่างนะคะ ถ้าตำเนี่ยเดี๋ยวอาจจะน้ำนะคะที่ต้มกับมะเขือจะกระเด็นถูกตาเราได้นะคะ พยายามตะแคงแล้วก็เน้นเน้นเน้นใช้สากเน้นลงไปข้างล่าง พยายามทำให้เขาละเอียดนะคะ แหลกๆนะคะ โอ้ย ทั้งไทยทั้งลาวเนาะบัดนี้ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ ผสมกันนะคะเด้อ ก็คือเว้าเนี่ย จุ๋มกับเว้าผสมประสานกันจั่งซี้แหละเด้อจ้ะเด้อ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะ เสร็จแล้วเนาะ เฮาก็สิมาใส่พริกผง พริกผงนี่ก็แล้วแต่เด้อค่ะเด้อ ความเผ็ดก็แล้วแต่นะคะ คนชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ คนไม่ชอบเผ็ดก็ใส่อาจนิดหน่อยค่ะ อันนี้คือข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วค่ะ ใส่ไปพอประมาณนะคะ แล้วก็เอาให้เขาผสมกันก่อนนะคะ เน้นๆ ให้พริกกับข้าวคั่วผสมกันกับมะเขือนะคะ คือเน้นๆให้เขาลงไปข้างล่างนะคะ คือตำให้ลงไปข้างล่างนะคะ อย่าตำแห้งนะคะเด้อ อันนี้ผงชูรสกับผงชูรส ผงนัวกับผงนัว แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อยเด้อจ้า อันน้ำปลาร้าเนี่ยก็ยี่ห้อใดก็แล้วแต่ใจชอบเด้อค่ะเด้อ ใส่ไปนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเรามาชิมเอาทีหลังเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเด้อค่ะ ต่อไปนี่ก็สิเป็นปลากระป๋องเด้อค่ะนี่ปลากระป๋องนี่จุ๋มบ่เอาน้ำมันเด้อค่ะเด้อเฮาเอาแต่ตอนมันเด้อค่ะเด้อตอนมันก็ตอนมันบ่หลายดอกค่ะประมาณ 3-4 ชิ้นชิ้นน้อยๆนึงเด้อจ้ะเด้อตะแคงประมาณว่าเอาแต่ตอนมันอีหลีเด้อค่ะเอาแต่เนื้อนะคะเอาแต่เนื้อนะคะภาษาไทยเนาะเนื้อปลานะคะแล้วก็เน้นเน้นลงไปค่ะให้เข้ากันกับมะเขือนะคะ กับมะเขือกับถั่วแปบที่เรารออยู่นะคะเนี่ยค่ะตำให้เขาละเอียดละเอียดเข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะเน้นนะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะเข้ากันแล้วนะคะ ต่อไปนี่ก็จะเป็นมะเขือนะคะมะเขือเทศนี่จุ๋มเอาไปเผาเหมือนที่จุ๋มบอกนะคะมะเขือเทศนี่จะช่วยทำให้เปรี้ยวนะคะอร่อยค่ะ เพราะว่าเราต้องการรสเปรี้ยวแล้วก็น้ำนะคะมะเขือเทศจะช่วยให้มันมีน้ำเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ใส่ลงไปค่ะแล้วก็โขลกโขลกโขลกให้เขาเข้ากันนะคะ คือเก่าเด้อค่ะเด้ออย่าตำแห้งเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นเข้าตาเด้อค่ะเด้อพยายาม ใช้มือเบาๆนะคะเวลาโขลกนะคะนี่คือรสดีค่ะรสดี รสดีช้อนหนึ่งค่ะช้อนหนึ่ง ใส่พอประมาณนะคะ ค่ะเน้นเน้นเหมือนเดิมนะคะเน้นอย่าให้ใช้ อย่าแบบเน้นหนักนะคะเอาเบาๆเอามาชิมค่ะมาชิม จุ๋มศรีว่ามัน บ่เข้มข้นจะบ่เข้มข้นใส่อันพริกผงลงไปอีกแหน่มันบ่ค่อยเผ็ดอะจ้ะเนาะพริกผงอะเนาะน้ำปลาร้ากับน้ำปลาร้าเน้นน้ำปลาร้าลงไปอีกนิดนึงค่ะเพราะว่ามันบ่เข้มข้นเด้อค่ะเด้อ จุ๋มอยากให้มันเข้มข้นกว่าเก่าจ้ะ ต่อไปกันนี่คือผักแพรวสะระแหน่ต้นหอมเด้อค่ะเด้อใส่ไปหมดเลยเด้อค่ะเด้อขออนุญาตใช้มือนะคะล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วเด้อค่ะเด้อขวดขวดขวดลงไปให้หมดค่ะมีเท่าไหร่ลงไปให้หมดนะคะแล้วเราก็จะมาผสมผสานกันโขลกให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะเราปรุงรสแล้วครั้งนี้จุ๋มศรีว่าน่าจะได้แล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะเบิ่งเด้อค่ะเด้อสีสันก็ได้ใช้ได้แล้วเด้อค่ะยังไงจุ๋มศรีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube ของจุ๋มศรีพาแซ่บด้วยนะคะแล้วก็เพจจุ๋มศรีด้วยนะคะอย่าลืม กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งติ้งต้องติ้งต้องติ้งต้องเป็นกำลังใจให้จุ๋มศรีในคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เนี่ยค่ะซุปมะเขือแล้วก็ถั่วแปบใส่ปลากระป๋องก็เสร็จแล้วนะคะข้าวเหนียวก็พร้อมแล้วค่ะเนี่ยค่ะหุงพร้อมกันเลยนะคะเช้าๆเมื่อเช้าเนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาทานด้วยกันนะคะหน้าตารับประทาน สีสันรับประทานน่าอร่อยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะจุ๋มศรีเอาพริกสดมาแต่งให้สวยงามด้วยนะคะเผื่อจะได้ทานด้วยนะคะมามามาค่ะมานั่งทานด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ